السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์ นะเราอยู่ในช่วงของเดือนมุฮัรรัมนะครับ นะทีนี้เดือนมุฮัรรัมเราก็จะต้องแล นะมีความสำคัญเป็นเพื่อบางอย่างไรปะนี้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือใน นะวันที่หนึ่งของเดือนมุฮัรรัม และก็วันที่สิบของเดือนมุฮัรรัม ซึ่งมีกล่าวในหนังสือญัมอุลฟาวาอิดนะเราก็มาอ่านนะจนกระทั่งว่าเม็ดเกี่ยวกับเดือนมุฮัรรัมนี้นะครับ ทีนี้เราทำอะไรบ้างในเดือนมุฮัรรัม นะก็คือสิบเอ็ดอย่างที่กล่าวมาแล้ว ทีนี้เราก็อ่านมาจนถึงนะการทำอาซูโร นะการละหมาด นะระวันอาซูโร และก็การติดต่อญาติพี่น้อง ทีนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องให้ความสำคัญ นะเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องของเราเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอดอะไรต่างๆเหล่านี้ ต่อไปก็จะพูดต่อนะครับนะเกี่ยวกับสิบเอ็ดประการ ซึ่งมีกล่าวในหนังสือเล่มนี้เพื่อต้องการที่เราจะได้อ่านกันในวันที่สิบ เดือนมุฮัรรัมนะครับคือตรงกับวันจันทร์ นะต่ออีกทีเลยวันจันทร์วันจันทร์นี้นะ วันนี้ก็วันจันทร์มันก็เละวันนี้ก็สามแล้ว นะเป็นวันที่สามก็เดือนมุฮัรรัมตามตุลาการรัฐมนตรีได้ประกาศเอาไว้ Dan adapun ziarah, ini kan ziarah akan orang alim, orang yang alim. Ini kan ziarah คนที่อาลิม นะคือการziarah คนอาลิมนี่ นะแต่นบีก็ได้ให้ความสำคัญ มากกับคนอาลิมนะพูดละไล่หะดีษ นะเช่นโดยตัวอย่างแต่หากว่าเราสร้างความไม่ไว้ใจกับคนอาลิมก็เหมือนกันแหละมานิสตาคอฟะอุสตาซะฮูอิบติลาฮุลลอฮุบิซะลาซะติน ใครก็ตามที่ทำเบาความต่อครู จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะจะทำเบาความต่อครูนี่ นะอัลลอฮฺตะอาลาจะลงบาโลให้กับคนนั้น อิบติลาฮุลลอฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจะลงบาโลให้กับคนนั้นนั้นกับผู้ที่ทำเบาความต่อครูนั้นสร้างบาโลด้วยกัน คือหนึ่งก็คือ ดอกอริสกูฮูริสกีขาด นะริสกีไม่ได้ปนุปนีไม่ค่อยคล่องนะทำงานทำการไอ้ปันปืนมันล้มไล่หุ่นเลวเลยนี่นะปนุปนีอันนั้นคือทำบทความเลย ประการที่สองว่านัสยาอินมาฮูวิชาความรู้ลืม นะลืมนะวิชาความรู้เออปันปืนมันที่ลืมลืมจนหมดกุรอานที่ท่องมาแล้วอะไรหะดีษที่ท่องมาแล้วลืมเม็ด อันนั้นคือจากการอะไรจะทำบทความต่อครู แล้วก็นะวะยักรุจูมินัดดุนยาบิฆอยริอีมานินคือมาถึงว่าว่าเขาจะตายโดยไม่มีอีมาน อันนี้ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้เกียรตินะให้กับครูโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนอะไร วันอาซูรอนะที่จะถึงนี่เราจะต้องให้เกียรตินะทีนี้เรามาเล่นหะดีษในหนังสือนี่ว่าเป็นเรื่อง Seperti barang yang riwayat khabar เช่นว่ามีกล่าวใน khabar นะ khabar ก็คือหะดีษเหมือนกันเลย นะ Barang siapa datang kepada orang alim pada hari Ashura ใครก็ตามที่เข้ามานะที่ที่คนอาลิม นะมาที่คนอาลิม นะทีนี้มานั้น pada hari Ashura คือมาถึงว่าในวันอาชูรอในวันที่สิบ นะที่จะถึงนี้ Supaya mendengar เพื่อต้องการที่จะฟัง atau belajar หรือว่าเรียน daripada suatu masalah pada agamanya คือมาถึงจาก masalah หนึ่ง masalah ใด นะ ในเรื่องของศาสนา นะ masalah เกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เลย นะมาวันอาชูรอนะ ทีนี้มาเพราะนั้นdan barang yang memberi manfaat และก็ kepada สิ่งที่ให้ประโยชน์ นะ akan dia pada akhirat ให้ประโยชน์กับอาคิเราะห์ นะคือให้ประโยชน์กับอาคิเราะห์นั่น นะ seumpama muhajirin คนคนนั้นจะได้บุญเท่ากับคนที่อพยพจากมักกะห์ไปยังมะดีนะห์ นะคนที่อพยพจากมักกะห์ไปมะดีนะห์เนี่ยเป็นปลื้มได้บุญปนัดไหนคือปนันเลย นะคือปนันเลยพี่น้องเออนะก็ได้สร้างนั่งมาให้เราเลยนะมีก็แล้วกันนะอันนี้ปรบตูปรบตูใหญ่ก็นะก็สร้างนั่งปนุปนีนะร่างอะไรแหละคือนั่งก็แต่นบีอพยพจากมักกะห์ไปยังมะดีนะห์อันนั้นคือเป็นนั่งโดเลยฮะแต่จริงก็จริงกับปนันเลย Dan Ansar และก็ชาวอังซอรนะผู้ที่ต้อนรับท่านนบีโดยการว่าตอลาอัลบดรูอะลัยนาก็ว่าไปแล้ว ใช่ไหม อย่างนี้ซอฮาบะห์yang คือหมายถึงว่าซอฮาบะห์ซอฮาบะห์นะ yang pindah daripada Mekah ke Madinah คือคนมุฮาญิริน นะคือคนที่อพยพจากมักกะห์ไปยังมะดีนะห์ นั่นก็เรียกมุฮาญิรินเดี๋ยวนี้บุอันกี่คนกี่คนนะคือการที่เขาไปเยี่ยมเยียนคนอาลิมก็จะได้บุญขนาดนั้นนะพี่น้องโอ้อมมากเลย เฮ้เราก็สงสัยแล้วตุฮันทำได้แหละแต่ ไปสงสัยแล้วกับตุฮันแล้วอิซาอารอดะชัยอันอายะกูลละฮูกุนฟะยะกูนเนี่ยเมื่อเธอต้องการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ นะมันจะเตือนก็แต่ในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ อิซาอารอดาชัยอัน นะ ทีนี้เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เพียงแต่แกบอกว่าเพื่อ กุนพยากูลมันก็เป็นขึ้นมาด้วยฉับพลันเป็นเลยอันนั้นคืออัลลอฮฺตะอาลาแกมีความสามารถแกมีอิรอดะห์ของแกนะอิซาอิซาอารอดาชัยอันอายะกูลละฮูกุนฟยากูน Dan Ansar iaitu orang yang Madinah yang menolong Nabi sallallahu alaihi wasallam และคนอังซอรมาถึงว่าคนที่ได้ช่วยเหลือท่านนบีตลอดนะได้ช่วยเหลือปนูช่วยเหลือปนีนั่นก็คือคนที่เขาไปเยี่ยมเยียนกับคนที่อาเลมจะได้พนันและพี่น้องเออจะได้ผลบุญเท่ากับคนมุฮาญิรินจะได้ผลบุญเท่ากับคนอังซอร Dan diwajibkan dia Allah Ta'ala baginya sawan nah baginya surga แล้วก็วาญิบนะ วาญิบเลยเนาะนะได้diwajibkan แล้วก็หมายถึงวาญิบอัลลอฮฺตะอาลานี่จะต้องให้สวรรค์ให้กับแกนั่น นะวาญิบเลยเพราะอะไรล่ะเพราะเรานะทำสร้างความสำคัญให้กับใครล่ะ นะให้กับคนที่อาเลมเขา ในวันอาชูรอทีนี้ตกลงกับการที่เราให้ความสำคัญแก่คนอาเลมนั้นนะคือ มันดีมากๆพี่น้องเออทีนี้ถ้าคนอาเลมก็รอคนไหนก็ได้แต่เลยนะไม่ใช่นะคือจะเป็นใครก็แล้วแต่คือหมายถึงเป็นคนอาเลมเราก็ไปเยี่ยมเขาเราไปนั่นเขานะไปอะไรเขาคือหมายถึงว่านะเราจะได้บุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมหาศาลพี่น้องเออ Adapun ziarahkan orang sakit ini kan ไปเยี่ยมเยียนคนไข้ นะคนไข้ในวันอาชูรอเนาะ Itu seperti barang yang datang pada hadis เช่นว่าสิ่งที่ได้กล่าวในฮะดีษของนบี sabdanya Nabi กล่าวว่า Barang siapa ziarah akan orang sakit dengan dia ใครก็ตามที่เข้าไปziarahคนไข้ นะใครก็ตามที่ไปziarahคนที่เจ็บนะว่าไป Dengan dia กับมัน yakni pada hari Ashura หมายถึงว่าคือไปเยี่ยมในวันอาชูรอ Maka seolah-olah ia menziarah akan sekalian anak Adam เหมือนกับเขานั้นได้ไปziarahลูกหลานอาดัมทั้งหมดพี่น้องเลยโอ้สำคัญไม่สำคัญก็แล้วแต่พี่น้องนะนั่นคือแสดงว่านะสำคัญมากๆการziarahคนเจ็บการziarahคนนู้นปกติญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะเป็นสิ่งที่สำคัญในวันอาชูรอนะอย่าลืมนะพี่น้องนะทำเจ้า นะทำทำเจ้าก่อนที่อะไรล่ะเยกตานิมคอมซันกอบลาคอมซิน นะสุจาจะช่วยโอกาสห้าอย่างก่อนที่ห้าอย่างจะมาถึง เวลาซาบาบากากอบลาฮารอมิกาเวลานุ่มแน่นปานนี้และก่อนที่ความชราจะมาถึงวาอินากากอบลาฟักริกาเวลารวยรวยปานนี้และคือให้ทำเสียก่อนที่ความจนจะมาถึง นะว่า วะฟิรออุกากอบลาซักวิกาเวลาว่างๆปานนี้และให้ทำเสีย นะ มาทำเสียก่อนที่อะไรล่ะ วันที่วันวันที่จะไม่ว่างไม่มีนั่นนะทำทำเสีย นะฮายาตะกะก็เวลาก็มาถึงว่าให้ทำทำเสียเวลาเป็นเป็นปนี้ นะก่อนที่ว่าความตายจะมาถึงอันนี้แหละพี่น้องเออ นะเราจะต้องช่วยโอกาสตรงนั้น แต่ถ้าเราไม่ช่วยโอกาสอ่าคือต่อได้แต่เดียวก็แต่นะปนุปนีอัลลอฮฺตะอาลาว่าคือละวะลาตะกูลัน นะ วะลาตะกูลันนะลิชัยอินอินนีฟาอิลุนซาลิกะกอดานะสุจาอย่าพูดว่าตัวชาดียาดีทำนะตัวเช้ายาดีทำตัวเช้าปนุปนีค่อยแป๊บเดียวแต่หานะก็ว่าแป๊บเดียวนี่เลย นะก็แป๊บเดียวแต่นี่ไปเฉียงบุกเฉียงบุกแป๊บเดียวก็มาถึงออกไปได้เลยสู้เลยกุท่าเลยปะนี้อันนั้นเขาเรียกว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้เราทำแบบนั้นนะตุฮานไม่ให้ทำอันนั้นคือเรื่องของมัน ทีนี้การที่ว่าเจรคนวันอาชุเราะห์ที่มันพูดแล้วจะปฏิมาเจรกันนะ akan sekalian anak Adam เหมือนกับที่เราไปเซียเราะห์ลูกหลานของอาดัมทั้งหมดโอ้โหอักบัร บุญอย่างมหาศาลเลยพี่น้องเออ นะเหมือนกับที่ว่าเรานั้นปนั้นแหละนะ อันนั้นคือตัวเราเป็นสิ่งที่ว่าสำคัญพี่น้องเออนะสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องได้ให้ความสำคัญตรงนั้น นะ Dan adapun bercelak mata ini การทาตา นะการทาตา นะในวันอะไรในวันอาชุเราะห์ Seperti barang yang datang daripadanya เช่นว่าสิ่งที่ได้มีมา จากมันนะ yakni hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam คือมาจากhadis kata Nabi sabdanya Nabi ได้ทรงกล่าวว่า barang siapa bercelak mata bercelak mata pada hari Asyura ใครก็ตามที่เขาได้ทาตา นะในวันอาชุเราะห์dengan asmat ด้วย asmat นะ asmat นั่นคือที่ที่ตาตานเลย Tiada sakit mata selama-lamanya คือมาถึงเขาจะไม่เจ็บตาตลอดไปโอ้อัลฮัมดุลิลลาห์ทาตานะวันที่ได้วันจันทร์ที่จะถึงดิมันจะวันจันทร์นี้เนาะนะยังอีกจันทร์เลยดูนะคือวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอมพี่น้องเออนะไปทาตาสักวันให้ช่วยปะนะนะให้ห้ามนะคนชายทาได้ไหมทาได้ นะคนยิ่งนั้น เราก็มันอยู่แล้วนะนี่ก็เราจะได้ทำเป็นยานะเอาอัสมัตมาทานะไปห้าเสือไปห้าไปห้ามาเลยนะทีนี้แต่บ้านเราก็มีค่ายทุกวันนี้ นะแต่แบบนู้นกับมักกะนู่นยังเลยนะคนมักกะนี่ก็ถ่ายช่วยได้เขา Dan ada pun satu sapu kepala ke anak yatim และหนึ่งการที่ว่าเอา อะไรมาลูบศีรษะของลูกยาติม นะ Seperti barang yang datang pada hadis เช่นว่าสิ่งที่มีกล่าวในhadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ว่า sabdanya Nabi ได้ทรงตรัสว่า นะ Barang siapa menyapu atas kepala anak yatim hari Asyura ใครก็ตามที่ไปลูบศีรษะ ไม่ไปลูบหัวของลูกยาติม ในวันอาชูเราะคือวันที่สิบเนาะ Diangkat Allah Ta'ala baginya, แน่นอน Allah Ta'ala จะหยิบยกให้กับเขาคนนั้นนั้น dengan tiap-tiap bulu ในทุกๆเส้นผม นะทุกๆเส้นผมนั้นทุกเส้นเลย kepala นะก็มาถึงเส้นผมที่ว่าอยู่ติดอยู่แก่หัวที่เราไปลูบนั้น นะ darajat dalam syurga เป็นนะเป็น darajat นะคือเป็น darajat คือไล่ถ้าฉันไหมล่ะไล่ฉัน นะหนึ่งกี่เส้นล่ะลูบตั้งแต่ ข้างหน้าจนถึงข้างล่างจากข้างล่างไปถึงข้างบนคือต้องการที่จะเอาไล่เส้นผ่านนั้นเลยพี่น้องเออนะไปเลยผมตีดกดกนะนะดกดกได้ได้ได้เส้นเลยอันนี้คือเพราะนั้นเลยตัวลงเราก็พยายามไปห้าเด็กๆอะไรล่ะนะเด็กลูกอย่าเต็มนะนะก็มีตรงนี้ก็ไปสั้นห้าในวันอาสุเราะห์แล้วก็ให้ตังให้มันกันมันก็บายใจเลยเราได้บุญนู้ทีนี้เด็กมันได้บุญนี้ นะต่างคนต่างได้บุญกันนะเด็กๆมันดีใจเลยนะลูกอย่าเต็มนี่ Dan barang siapa memakai pada hari Asyura ใครก็ตามที่ให้ได้ใส่ให้ได้นุ่งนะจะเป็นใส่อะไรก็แล้วแต่แหละ นะใส่นู่นเสื้อผ้าเออโกเปียเอออะไรเอออันนี้คือได้ใส่เพได้ นะในวันอาสุเราะห์ akan miskin กับบรรดาคนยากคนจนเขา Maka sungguhnya kau แต่จริง Seumpama ia memakai miskin umat Nabi Muhammad sekalian เหมือนกับเขานั้นได้ใส่ให้กับคนมิสกินจากอุมัตของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดเลยพี่น้องเออ ตั้งแต่สมัยนบีจนถึงเราและก็หลังจากเราเลย นะทั้งหมด Dan dipakai dengan dia Allah Subhanahu Wa Taala และก็ได้นุ่งได้ใส่ให้กับมันนั่นคือ Allah Taala tujuh puluh pakaian syurga คือเจ็ดสิบ นะpakaianของsyurgaเจ็ดชั้นพี่น้องเออนะเจ็ดสิบชั้นไม่ใช่เจ็ดชั้นนะนะtujuh puluhนะเจ็ดสิบตัว นะเจ็ดสิบตัวพี่น้องทีนี้เราคิดแลที่พี่น้องเออนะคิดคิดมั่งแต่อย่าเสียดายของนะวันสำคัญสำคัญที่ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญกับวันอาสุเราะห์นั้นที่ดาโตเซดาวุดนี่แกได้เขียนมาให้เราอัลฮัมดุลิลลาห์เราได้เรียนรู้ไม่ใช่อะไร นะแต่เราไม่เรียนแล้วเราไม่รู้นะเป็นเอ๊ะเป็นนูปนี้กี่ฮอกแล้วนะกี่ฮอกใส่แล้ว มันกาซิบะอะลัยยะปัญญาตะวะ ปัญญาตะบวะมักอะดะฮูมินันนาตนบีบอกใครก็ตามที่กี่ฮอกใส่ฉัน นะกี่ฮอกใส่ฉันคือไม่ใช่เป็นหะดีษก็แต่นบีอ้างว่าเป็นหะดีษนบีกี่ฮอกใส่ฉันปะนั้นคนคนนั้นจงจองสถานที่อยู่ของเขาในนรกได้เลยนี่นบีให้ความสำคัญ นะทีนี้ดาตุเซดาวุดนี่แกจะเขียนมาแกอย่าเอาหะดีษปลอมมาใช้เออเออปนุปนีหะดีษโมโดนะจะไม่ปนุปนีเอ๊ะนะน่ากลัวเหมือนกันเลยนะแกเป็นผู้ที่ได้แต่งหนังสือมาให้เราอ่านจนมาถึงให้เราอ่านจนถึงปัจจุบันแล้วเรายีบอกว่าแกเนี่ยเอาหะดีษปนุปนีมาเออมันมันแปลกเหมือนกันเลยเนาะ แปลกเหลือเกิน Dan sebut pada Taurat มีกล่าวในหนังสือคัมภีร์เตารอตดูอ๋อก็อ้างถึงคัมภีร์เตารอตดูนะ Barang siapa menyapu kepada anak yatim pada hari Asyura ใครก็ตามที่ลูบศีรษะนะ menyapu akan kepala ก็หมายถึงลูบศีรษะของลูกยาติมในวันอาชุรอ Maka seumpama ia menyapu sekalian kepada anak yatim เหมือนกับเขานั้นได้ลูบศีรษะของลูกยาติมทั้งหมดเลย นะทั้งหมดเลยในดุนยานี้นะนะอะไรมีการในคัมภีร์เตารอตดู Dan dan, dan ditanamkan Allah Ta'ala และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ปลูกนะปลูกให้กับเขานะ dengan tiap-tiap bulu kepalanya คือหมายถึงว่าทุกๆเส้นผม นะทุกๆเส้นผมของเด็กที่เราไปลูบนั่น นะลูกยาตีมที่เราไปลูบนั่นแต่แต่ละเส้นผมนั้น pohon kayu yang berbuah นะคือหมายถึงมีลูกไม้ที่ว่าเป็นผลแล้ว นะมีต้นไม้ที่เป็นผลแล้ว daripada hali dan halalun โอ้ก็หมายถึงว่าจากผลไม้นะฮาลียนแล้วก็ฮาลาลุนนะลูกไม้ที่เป็นผลแล้วนะพี่น้องเออ เราคิดแรกที่ไม่เอาไม่เอากันแล้วไปเลยนะ Sebilang-bilang bintang di langit เท่ากับดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าพี่น้องเออ นั่นแหละอันนี้คือฮะดีษนบีทีนี้เหมือนกันเลยอัศฮาบีกันมุจุมซอฮาบะห์ของฉันนั้นเหมือนกับดวงดาว นั่นมันก็ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านั่นแหละอีกตาได้ตุ้มสู้จาจงตามเขาเหล่านั้นอีกตาได้ตุ้มแน่นอนสู้เจ้านั้นอะไรล่ะ นะ สู้เจ้านั้นจะได้รับฮิดายะห์อันนี้ก็เหมือนกันแหละพี่น้องเออทีนี้เราไปเห็นเอ๊ะปนูปนี้อันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องเออสำคัญเนาะ Dan pada Jami'un Saghir เรามีกล่าวในหนังสือ Jami'un Saghir ไปแลได้นะกิตาบนี้เนาะนะไปแลได้ถ้ามีความเกรงใจเป็นเพื่อก็ไปแลเลยกิตาบกะลุยเม็ดตัวนี้ นะไปแลใน Google เออไปแลในอะไรที่ก็ได้แต่งมา Jika ada engkau kasih ถ้าหากว่าเธอนั้นเป็นคนที่ว่ารัก bahasa lembut hatimu ในการที่จะให้หัวใจของเธอนั้นอ่อนลง ไม่กระด้างกระเดื่องไม่ปนูปนีนะอะไรคนที่ว่าพอดีพอได้จึงมาเราสุไลมานนะดารานิรัต นะพอเห็นว่ารวยสักนิดแล้วมาไม่นะขึ้นโยนะรวยสักนิดแล้วมาไม่คือไม่เล่นกับใครพอรวยสักนิดแล้วมาไม่ไม่เห็นใครแล้วไม่เห็นในปนูปนีนั้นที่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่รักที่จะให้เป็นหัวใจที่อ่อนโยนแล้วนั้นdan ditunaikan hajatmu ทีนี้ต่อการที่จะให้ได้รับในความต้องการของสุเจ้านั้น sapu olehmu kepala anak yatim ดังนั้นสุเจ้าจะไปลูบศีรษะของลูกยาตีมแต่พี่น้องเออ อันนั้นเลยไปลูบนะdan sedekah แล้วก็sedekah akan dia dan sedekah kan นะลูบเสร็จแล้วก็sedekah กัน dan beri makan akan dia ได้ให้กินกันอันนั้นเลยให้ครบเลยเลยให้ครบเครื่องไปเลย ลูบที่หนึ่งแล้วsedekah sedekah เสร็จแล้วก็ให้มันกิน นะ dan lagi katanya แล้วก็อีกนะได้กล่าวอีกว่า sapu olehmu kepala anak yatim สุจาจงลูบ ศีรษะของลูกยาเต็มนั่น daripada belakang kepada hadapan ตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลัง จากข้างหลังไปหาข้างหน้าอยู่ปนั้นเลยdan kanak-kanak แล้วก็ และเด็กๆdan bapaknya นะแล้วก็ปาของเขากันโอ้ bapak กันดู daripada hadapan kepada belakang ตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลังนี่คือเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องเรียนรู้พี่น้องเออเพื่อต้องการที่เราจะได้อามัย แต่ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เราก็จะทำมันเพื่อก็ไม่รู้นะกี่ฮอกตั้งเพเลย บายวัยรุ่นลินมุกัซซิบินนะอัลลอฮฺตะอาลาว่านรกวัยรุ่นนะฮะกับคนที่กี่ฮอก นะคนที่กี่ฮอกนะเป็นผู้ละอารอไอตัลลซียุกัซซิบุบิดดีนเธอไม่ได้เห็นดอกหรือบรรดาคนที่ขี้เท็จ นะจากบรรดาคนที่ขี้เท็จนะแต่กับศาสนาก็อัลลอฮฺตะอาลานั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวให้ลักษณะของคนมุนาฟิกก็อยู่คนนั้นเลยคืออันอารอไอนั่นนั่นคือลักษณะของคนมุนาฟิกต่างเพเลยนี่แหละ อารอไอตัลลซียุกัซซิบะซาลิกัลลซียะดุอุลยะตีมนั่นคือมาถึงมาให้ความสำคัญกับลูกยะตีม นะแล้วก็จะให้อาหารการกินก็รู้อะไรคนผู้ยากคนจนก็ไม่เอา แล้วก็บาไวลุลินมุสลิมนะนะนรกวัยรุ่นให้กับคนที่ชอบมาย่างมาย่างแบบนี้แหละคนมุนาฟิกมาย่างก็มู่กูซาละมาย่างแบบขี้คราน นะอันนี้ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และไปทำในวันอาชุรอนอกจากนั้นแล้วเราก็มาต้อนแล้วนะอินชาอัลลอฮ์วันนี้ก็เป็นดังนี้และวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์